สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์ฮาร์ทอาจารย์อ้อม อาจารย์มะลิ แล้วก็ กราบสวัสดีครูทุกท่านนะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคน แล้วก็พลังงานทุกๆพลังงานที่ลงมา support ขณะนี้นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงของกิจกรรมของขวัญจากจักรวาลนะคะ ซึ่งเป็นของขวัญที่จะได้รับจากอัครทูตสวรรค์ทั้ง5นะคะ โดยเริ่มจากท่านมิคาเอลในกลุ่มของเรานะคะ ซึ่งเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะ เราจะได้ทราบถึงคุณลักษณะของพลังงานของท่านมิคาเอลกันไปแล้วนะคะ แล้วก็วิธีการน้อมนำพลังงานของท่านมาใช้กันนะคะ แล้วก็ การที่เราจัดกิจกรรมนี้นะคะ ก็เพื่อ มอบของขวัญส่งท้ายปีให้กับทุกท่านด้วยการยกระดับจิตใจโดยนำพลังงานของเหล่าอัครเทพสวรรค์ทั้งหลายนะคะ มา ช่วยในการยกระดับจิตของเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าที่ของท่านมิคาเอลนะคะ แต่ก่อนที่จะไป รับรู้ถึงพลังงานของท่านมิคาเอลนะคะ ช่วงแรกเราก็มาปรับคลื่นความถี่เพื่อรองรับพลังงานของท่านกันก่อนนะคะ โดยเริ่มจากพี่วันนะคะ มาช่วยปรับความถี่ให้กับพวกเราค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านอาจารย์ฮาร์ทอาจารย์อ้อม อาจารย์มะลิและน้องๆทุกท่านนะคะ ก่อนหน้าที่จะมาเข้ากลุ่มท่านมิคาเอลก็ มีวันหนึ่งได้ฝันเห็นดาบ ก็นึกถึงอาวุธจักรวาล ก็เลยเลือกเข้ากลุ่มท่านมิคาเอล ท่านเป็นทูตสวรรค์ที่เป็นแรงบันดาลใจให้พี่ ท่านเป็นผู้มีความกล้าหาญเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว ซึ่งตัวเองก็มีนิสัยหลายๆอย่างคล้ายท่าน ก็เลยนึกถึงเพลงเพลงหนึ่งนะคะ ชื่อว่าเพลง You Raise Me Up ทุกครั้งที่ฉันต้องการพลังเมื่อนึกถึงท่าน น้อมนำพลังท่านทำให้ฉันยืนหยัดได้อย่างสง่างาม แม้บนยอดเขาที่สูงเหยียดฟ้า ในทะเลทรายที่พายุถาโถม ก็ไม่อาจกล้ำกลาย ดาบอันศักดิ์สิทธิ์ของท่านสถิตในดวงใจฉัน พลังใจยิ่งใหญ่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา เป็นชัยชนะสยบมารทั้งภายในและภายนอก ค่ะทีนี้มาฟังเพลงกันนะคะ ที่เป็นแรงบันดาลใจ ของท่านค่ะ When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burning be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me.
You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulder. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy sea. I am strong when I am on your shoulder. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy sea. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy sea. I am strong when I am on your shoulder. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be.
จบแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
เพราะมากๆเลยค่ะพี่วันค่ะก็คือ เราจะหมดกำลังใจหมดเรี่ยวแรงแต่ก็จะมีคนที่คอยยกเราขึ้นมานะคะคอยอบอุ้มเราให้เราผ่านทุกปัญหาและอุปสรรคไปได้นะคะ แล้วในช่วงต่อไปนะคะก็จะเป็นช่วงของ อัตตา กับพลังงานของท่านมิคาเอลเกี่ยวข้องหรือสัมพันธ์ กันอย่างไรนะคะครูพี่แอลนะคะจะมาให้ความสว่างกระจ่างกับ พวกเรากันนะคะเชิญค่ะพี่แอล
ขอบคุณมากเลยค่ะคุณพรนะคะ ก็วันนี้นะคะพี่แอลจะมาพูดถึงเรื่องการนำพลังของ Archangel เนี่ยนะคะ มาใช้กับอัตตาของเรานะคะ คือตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือนพลังที่ เสริมนะคะ ที่ช่วยให้เรากล้าหาญขึ้น แล้วก็ค้นพบความจริงภายในตนเองนะคะ ประการแรกเนี่ยจะเป็นการป้องกันและก็ชำระล้างพลังงานนะคะ พลังงานของท่านมิคาเอลเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นโล่ ป้องกันพลังงานลบนะคะ แล้วก็มีสมาธิกับการเติบโตภายในโดยไม่ถูกครอบงำโดยความกลัวหรือความสงสัยนะคะ ประการที่สองเนี่ย พลังงานของท่านมิคาเอล ช่วยแยกแยะตัวตนที่แท้จริง กับอัตตาที่ถูกสร้างขึ้นจากความกลัว ความหลงผิด ช่วยให้กล้าหาญซื่อสัตย์และมั่นใจในตนเอง ประการที่สามนะคะ พลังของท่านเป็นเหมือนผู้พิทักษ์ ที่ช่วยนำทางให้มนุษย์เลือกเส้นทางที่ถูกต้อง ทำให้มนุษย์กล้าที่จะเผชิญหน้ากับเงาหรือว่าด้านมืดของตัวเอง เพื่อปลดปล่อยศักยภาพที่ซ่อนเร้น แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ พลังงานของท่านก็คือดาบ ที่เป็นแสงสว่างที่ช่วยตัดผ่านความสับสน ความหลอกลวง ให้มนุษย์เข้าถึงความจริงภายในตนเอง แล้วก็ตัดสินใจด้วยสติปัญญาและความรัก ซึ่ง ถ้าจะพูดไปเนี่ย พลังงานของท่านมิคาเอลนะคะท่านนำมาใช้ให้ถูกต้องเนี่ย จิตเราจะนิ่ง ชัดเจน กล้าหาญขึ้นแต่ว่าไม่แข็งกระด้าง แต่ว่าถ้านำเอามาใช้ผิดวิธี ก็จะเกิดอัตตา จะเอาพลังนี้ไปเสริมสร้างความพิเศษ อยากจะพิสูจน์ตัวตนว่าฉันเหนือกว่าคนอื่น กลัวการสูญเสีย ยึดติดกับบทบาท ปกป้องทุกสิ่งด้วยความกลัว รู้สึกว่าตัวเองพิเศษกว่าใครนะคะคือต้องการการยืนยันจากภายนอก มีความโกรธเมื่อไม่มีคนเห็นด้วยนะคะและอีกอย่างนึงก็คือ กลัวว่าถ้าไม่ยึดติดในสิ่งนั้นจะสูญเสียตัวตนของตัวเองไปนะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อนำพลังของท่านมิคาเอลเข้ามาช่วยเราจะกล้ายืนอยู่ในความเป็นจริง ไว้วางใจในสิ่งที่ถูกต้อง รู้ว่าตนเองจริงๆแล้วเนี่ย มีมากกว่าบทบาทที่มีนะคะ มีการปกป้องด้วยปัญญานะคะซึ่งเมื่อนั้นน่ะที่เราเห็นปัญญาเราจะนิ่งได้ชัดขึ้น ตรงขึ้นแต่ว่าไม่ต้องการประกาศตัวเองนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราหลงยึดติดคิดว่าเป็นเราอ่ะเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่เราหรือว่านั่นก็คืออนัตตานะคะซึ่งมันก็คือทางคลายทุกข์นะคะมันเกี่ยวข้องกับขันธ์ห้ายังไงนะคะขันธ์ห้าเนี่ยมันก็คืออัตตาอย่างหนึ่งในเกี่ยวข้องกับศาสนาพุทธเนี่ยนะคะ ก็คือ รูปเวทนาสัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณนะคะ รูปนี่ก็คือร่างกายนะคะแล้วก็วัตถุแล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆภายนอกนะคะ เวทนาก็เป็นเกี่ยวกับความรู้สึกว่าสุขว่าทุกข์หรือว่าเฉยๆนะคะ สัญญาก็คือการรับรู้ความทรงจำหมายรู้นะคะ ข้อ4สังขารนะคะก็เป็นการปรุงแต่งเป็นความคิด แล้วก็เป็นเจตนาบางทีอาจจะเป็นการหลงผิดได้นะคะ ข้อสุดท้ายวิญญาณนะคะก็คือการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายและก็ใจนะคะ เหล่านี้ก็คือสิ่งที่เรายึดติดคิดว่าเป็นเราอะค่ะ เขาจะเป็นกระจกสะท้อนสภาวะจิต ทำให้การใช้ชีวิตประจำวันของเราอะ เพลี่ยงพล้ำไปได้นะคะ ถ้าหากว่า จิตของเราไม่มั่นคง เหมือนเรายืนในเส้นทางที่ไม่ชัดเจนนะคะแล้วถ้าก้าวพลาดเนี่ยเราจะตกหลุม เปื้อนดินโคลนไปนะคะซึ่งถ้าหากว่าเรามีพลังงานของท่านมิคาเอลอะค่ะ อยู่นะคะอยู่ภายในของเราเนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับการ ชำระล้างสิ่งลบ ทำให้เราอะก้าวไปในเส้นทางที่ถูกต้อง เป็นการตัดมายาคติเลือกความถูกต้องอย่างอ่อนโยนแต่ว่ามั่นคงนะคะ ในขันธ์ห้าเนี่ย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันเป็นอัตตาที่ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะคะแต่มันเกิดจากกระบวนการของขันธ์ที่ทำงานไปอย่างต่อเนื่องกันนะคะก็คือจากรูปเนี่ยคือสิ่งเร้านะคะสิ่งเร้าที่เราเห็นอยู่สู่เวทนาก็คือเกิดความรู้สึกนะคะ รู้สึกชอบ สู่สัญญาก็คือการตีความไปว่าเขาอ่ะชอบเราไหมหรือว่าอาจจะเป็นการแบบตีความแบบไปข้างเดียวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาสู่สังขารก็คือการปรุงแต่งนะคะ สุดท้ายก็คือวิญญาณก็คือการ ยึดรู้ว่าอันเนี้ยก็คือตัวฉันนะคะซึ่งเมื่อขาดสติไปเนี่ยกระบวนการเหล่านี้ก็จะไหลไปสู่การเกิดอัตตาได้อย่างง่ายดายนะคะ ขอยกตัวอย่างนะคะเช่นเรามองเห็นตัวเองว่าฉันดีอ่ะคนอื่นน่ะไม่ดีเลยด้อยกว่าฉันหมดเลยคือมองว่าตัวเองอ่ะสูงกว่าผู้อื่นไม่ยอมรับความจริงหรือว่าคำเตือน แต่ว่าเมื่อเรานำพลังของท่านมิคาเอลมาช่วยเนี่ยจะทำให้เราเป็นคนถ่อมตนด้วยนะคะซึ่ง ตามที่เราได้ศึกษามาเนี่ย Archangel มิคาเอลถึงแม้ว่าท่านจะเป็นหัวหน้านักรบแต่ท่านก็ยังคงถ่อมตนต่อพระผู้สร้างอยู่เสมอนะคะดังนั้นพลังนี้ก็จะช่วยให้เรารู้จักการถ่อมตนอ่อนโยน แต่ในความอ่อนโยนนั้นแฝงด้วยความเด็ดขาดนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเราควรตั้งใจรับฟังโดยไม่แก้ตัวนะคะก่อนตอบผู้อื่นคือแบบอย่าเพิ่งรีบชิงเขาพูดอะไรอย่างเงี้ยคือเขาพูดมาเนี่ยไม่อะฉันจะเอาความคิดของฉันน่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคือไม่แบบเขายังพูดไม่จบเลยไม่รับฟังคนอื่นพูดอ่ะอันนี้เป็นอัตตาอย่างหนึ่งของเรานะคะคือพี่แอลก็เคยเจอมาแล้วนะคะ แล้วก็เข้าใจในตัวเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือ ตรงเนี้ย มันจะทำให้เป็นความ สำคัญกับคนที่เราสนทนาด้วยนะคะคือขอให้รับฟังเขาอย่างไร้อัตตานะคะรับฟังด้วยความจริงใจนะคะ จุดนี้จะส่งผลให้การดำรงตนในสังคมของเราอ่ะมีความสุขสงบขึ้นด้วยการที่เราเห็นคุณค่าในความเป็นมนุษย์ของทุกคนนะคะคืออย่าไปปักปันคิดว่าก็ฉันถูกไงฉันเป็นหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยจริงนะคะ มันทำให้ว่า คนฟังอ่ะมันจะทำให้แบบ มันไม่มีความประทับใจอะเนาะแล้วเรารู้เลยว่าคนที่เราคุยด้วยอ่ะเขาเป็นคนยังไงนะคะมันจะทำให้พลังงานนี้แผ่ขยายไปถึงผู้คนรอบข้างได้นะคะจากการที่เราให้ความสำคัญกับ ผู้คนที่เราคุยด้วยว่าเขาอ่ะก็เป็น มนุษย์เหมือนกันเหมือนทุกๆคนแล้วก็เก่งเหมือนกันนะคะมันจะสร้างความสัมพันธ์นี้อย่างยั่งยืนนะคะด้วยไม่มีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ บางทีในวันข้างหน้าเนี่ยเราไม่อาจรู้ได้เลยนะว่าคนที่เราคุยกับเขาอาจจะกลับมาช่วยเหลือเราในวันที่เราพลาดพลั้งได้อย่างคาดไม่ถึงก็เป็นได้นะ และอาจจะเป็นการร่วมทำกิจกรรมอาสาแบบไม่เปิดเผยชื่อตรงนี้ก็จะทำให้เราไม่ยึดติดกับตัวตนของเราได้นะคะ อัตราที่สองนะคะ ก็คือความโลภ ก็คือการอยากได้ไม่รู้จักพอ ยึดติดทางวัตถุ เงินอำนาจนะคะนั่นก็คือการที่หัวใจเราอ่ะมันขาดไปมันพร่องไปโดยที่เราไม่รู้ตัวมันแบบมันแห้งอ่ะมันขาดความอิ่มเอมใจนะคะหัวใจของเราแห้งแล้งนะคะ การนำพลังงานของท่านมิคาเอลมาช่วยเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกพอเพียงอย่างมั่นคง รู้จักการแบ่งปัน ครอบครองเท่าที่จำเป็น บริจาคอย่างสม่ำเสมออาจจะใส่บาตรเล็กๆน้อยๆนะคะหรือว่า ถ้าเราไม่ใส่บาตรหรือว่าทำอะไรเราแบ่งเวลาที่เรามีเนี่ย กับการช่วยเหลือสังคม นะคะแล้วก็สอนทักษะในตัวเราที่เรามีอยู่เนี่ย ให้ผู้อื่นเป็นการแบ่งปันนะคะตรงนี้มันจะค่อยๆสลายความโลภให้ลดน้อยลงได้นะคะ ต่อมาข้อที่3การที่เราติดในสังขารนะคะความใคร่นะคะตรงนี้ทำให้เกิดความต้องการทางกามที่ขาดสติแล้วก็ขาดความรับผิดชอบ ที่จะทำให้ผู้อื่น กลายเป็นเพียงวัตถุสนองอารมณ์นะคะดังนั้นเนี่ยเมื่อเรามีพลังงานของท่านมิคาเอลอยู่เนี่ยจะช่วยให้เกิดสติแล้วก็เคารพคุณค่าของผู้อื่น มองผู้อื่นเป็นมนุษย์เหมือนเราไม่ใช่วัตถุนะคะแล้วก็ให้สังเกตที่กายใจ เมื่อว่าเกิดสิ่งยั่วยุขึ้นมาเนี่ยถามตัวเองว่าการกระทำเนี่ยเป็นการเคารพผู้อื่นไหมนะคะ ข้อที่4ความอิจฉาริษยานะคะความไม่พอใจเมื่อผู้อื่นได้ดีกว่า ทำให้เกิดการบั่นทอนความสุขของตัวเอง ยิ่งแบบเราเห็นในโพสต์ต่างๆมันจะเขาเรียกว่าเป็นการเผาใจ ของตัวเองนะคะด้วยการเปรียบเทียบนะคะ ทั้งที่ความจริงอ่ะมันมีหลายมิติมากสำหรับคนคนนั้น หลายด้านที่เรามองไม่เห็นเขา ว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาเป็นยังไงนะคะเราเห็นเขาเพียงแค่ด้านเดียวค่ะก็ตาร้อนเผาขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าเราอ่ะ นำพลังงานของท่านมิคาเอลมาเนี่ยก็จะช่วยสลายความอิจฉาไปได้นะคะโดยการที่ว่าชื่นชมความสำเร็จของคนอื่นด้วยความจริงใจนะคะ แปลงความอิจฉาเนี่ยมาเป็นแผนพัฒนาตนนะคะ ถามเข้าไปในใจตัวเองว่าฉันกำลังเทียบกับใครและควรจะโฟกัสอะไรของตัวเองนะคะตรงจุดเนี้ยมันจะเป็นการสร้างสรรค์ที่ดีกว่านะคะ ข้อ5นะคะความตะกละ ก็คือการบริโภคที่เกินพอดีอะค่ะ ทั้งอาหารเครื่องดื่มและไม่ว่าวัตถุสิ่งของต่างๆตกภายนอกรวมอยู่ในนั้นด้วยนะคะมันเป็นการสะท้อนถึงการรู้จักไม่ประมาณนะคะอย่าครอบครองเกินจำเป็น ไม่สนว่าคนอื่นจะขาดแคลนนะคะแล้วเมื่อความริษยาและความตะกละ มาบรรจบรวมกันเนี่ยมันจะทำให้เกิดความขัดแย้งอย่างไม่รู้จบ คนหนึ่งอ่ะอยากได้ของคนอื่นอีกคนก็กักตุนไว้ทุกอย่างเลยมันจะทำให้สังคมเสียสมดุลนะคะมันเป็นการทำลายนะคะเป็นทั้งผู้แพ้และผู้ชนะ คือผู้ที่ริษยาก็ทุกข์ใจไม่เคยพอ ผู้ที่ตะกละก็รู้สึกว่าว่างนะคะ ยิ่งได้ก็ยิ่งอยากคือไม่มีฝ่ายไหนที่มีความสุขที่แท้จริงเลยนะคะ ความริษยาเนี่ยมันเป็นไฟที่เผาใจ ความตะกละน่ะเป็นเหมือนหลุมที่ไม่เคยเต็มมันจะเกิดความแตกแยกทางสังคมนะคะ ข้อที่6นะคะความโกรธมันเกี่ยวข้องกับโทสะนะคะความแค้นทำร้ายด้วยอารมณ์นะคะก็จะส่งผลให้ ทำลายตัวเองอะค่ะและก็เกิดความทำลายความสัมพันธ์กับคนรอบข้างด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราอะมีพลังงานของท่านมิคาเอลอะก็จะช่วยเปลี่ยนโทสะให้กลายเป็นความกล้าพูดความจริงอย่างเมตตา เราจะกล้าพูดแต่ว่าไม่รุนแรงเพราะพลังงานของท่านน่ะเป็นความจริงแล้วก็ความเมตตามันเหมือนกับเป็น ความเมตตาสีชมพูความจริงสีฟ้านะคะมันก็จะผสมกัน เหมือนดาบแห่งแสงของท่านมิคาเอลนะคะการสื่อสารมันจะชัดเจนในความเป็นจริงและก็ลดการปะทะนะคะ ข้อสุดท้ายความเกียจค้านเฉยชานะคะ แบบละเลยหน้าที่แล้วก็ แม้กระทั่งการพัฒนาตนเองอะค่ะมันไม่ใช่แค่ขี้เกียจทางกายนะคะแต่ว่ารวมถึงทางด้านจิตใจที่ไม่ใฝ่ดีอะ การน้อมนำพลังงานของท่านมิคาเอลอะค่ะจะช่วยปลุกความมุ่งมั่นและก็ความรับผิดชอบนะคะ เราก็อาจจะจินตนาการเรียกดาบแสงสีฟ้านะคะ แตะตรงพื้นหน้าอกนะคะ แตะตรงพื้นหน้าอกแล้วเราก็ตั้งจิตไปนะคะว่าขอให้ฉันน่ะ มีความ ขยันนะคะเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงนะคะแล้วก็ลงมือทำในทันทีนะคะ ดังนั้นเนี่ยค่ะเราจะเห็นว่า ผลก็คือว่าความเฉยชาเนี่ยมันจะคลายลงไปกลับมามีพลังขับเคลื่อนนะคะ คือใช้กฎวันนี้ทำให้ดีกว่าเมื่อวาน 1% เชื่อมงานกับเป้าหมายชีวิตนะคะแล้วก็ถามตัวเองนะคะก้าวที่เล็กที่สุดของฉันน่ะที่ฉันจะทำได้ตอนนี้คืออะไร แล้วเราก็ทำนะคะมันจะทำให้เรารู้สึกรักและก็ภูมิใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าอัตตาเหล่านี้ก็คือขันธ์ห้าที่เกิดจากการทำงานโดยไร้สติอะค่ะเราสามารถแก้ไขสิ่งเหล่านี้ได้ว่าถ้าหากว่าเรามีพลังงานของท่านมิคาเอลมาเป็นผู้ช่วยชี้นำให้เรารู้เท่าทันเวทนาก็คือความรู้สึกที่เกิดขึ้น ไม่หลงไปกับสัญญาก็คือการตีความหมายต่อสถานการณ์นั้นๆอย่างไม่ตรงตามความเป็นจริง คือจะทำให้เรามองเห็นทุกอย่างได้ตามความเป็นจริง ไม่ตามสังขารก็คือไม่ปรุงแต่งตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะให้ลุกลามไปกว้างมากกว่านี้ และไม่ยึดติดวิญญาณก็คือสำคัญมากนะคะ คือการไม่ยึดติดว่า ตัวฉันสำคัญนะคะดังนั้นเนี่ยมันสอดคล้องกับ แนวสอนแล้วก็คำพูดของท่านพุทธทาสภิกขุนะคะเพื่ออธิบายอัตตาหรือความยึดมั่นถือมั่นนะคะ ข้อนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของอัตตาทั้งปวงเลยนะคะ นี่คือกูและนี่เป็นของกูเป็นความรู้สึกที่มีตัวฉันเป็นศูนย์กลางอะค่ะ ของกูก็คือการยึดครองยึดว่าเป็นของตนนะคะเหล่านี้มันจะเป็นรากของความทุกข์ความโลภความโกรธความหลงนะคะมันสอดคล้องกับการ ยึดขันธ์ห้าโดยเฉพาะข้อวิญญาณขันธ์นะคะ ดังนั้นถ้าตัวเราอ่ะเป็นพลังงานของท่านมิคาเอลนะคะ ตัดการยึดได้อย่างอ่อนโยนและมั่นคง จิตวิญญาณของเราอ่ะจะพัฒนาและก็จะยกระดับขึ้นและก็จะเข้าใกล้กับสภาวะของการเป็นตัวตนที่สูงกว่าของเราได้ค่ะสำหรับพี่แอลมีเท่านี้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่แอล นะคะ จากที่พี่แอลพูดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังในการน้อมนำพลังงานของท่านมาใช้นะคะ คือน้อมนำมาใช้เพื่อกระเทาะอัตตา ไม่ใช่มาเสริมอัตตาของเรานะคะ แล้วการที่เราไม่ถูกครอบงำด้วยความกลัว เราก็จะสามารถแยกแยะตัวตนที่แท้จริงกับอัตตาออกได้นะคะ และในช่วงต่อไปนะคะ ก็จะปรับคลื่นพลังงานเพื่อเชื่อมต่อกับท่านมิคาเอลกับพี่ศิยานะคะ เชิญค่ะพี่ศิยา